บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ ช่วงนี้มะม่วงออกเยอะแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำน้ำปลาหวานกันดีกว่าจ้า
สวัสดีครับผมกูเล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
เริ่มต้นที่ส่วนผสมสำหรับทำตัวน้ำปลาหวานกันก่อนนะคะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำปลา กะปิ น้ำเปล่า เคย ตัวนี้จะไม่มีความเค็มนะคะ เขาจะจืดๆเนาะ กุ้งแห้งตัวใหญ่ค่ะ พริกแดงจินดา ใช้สีแดงนะคะ จะได้สวยๆส่วนนี้จะเป็นหอมแดงค่ะ ซอยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ หมูจะเอากะปินะคะ กับตัวน้ำปลาค่ะ ผสมรวมกัน อันนี้จะละลายตัวกะปิก่อนเนาะละลายให้เข้ากันดีเลยนะคะ เวลาที่ไปลงผสมในหม้อแล้วค่ะ เขาจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ จะได้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะต่อมาค่ะ เราจะเอาน้ำใส่ลงไปในตัวน้ำตาลมะพร้าวเลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ถ้าเป็นแบบนิ่มๆหน่อยก็จะละลายง่ายนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ไม่ต้องแรงมากนะจ๊ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำตาลเขาละลายก่อน น้ำตาลละลายหมดแล้วนะจ๊ะ ตามด้วยกะปิที่เราละลายกับน้ำปลาไว้นะคะ อืม ตอนนี้เนี่ยหอมมากๆเลย คนให้เข้ากันจ้า ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเนาะ เดี๋ยวจะไหม้ได้นะจ๊ะ คราวนี้เราก็รอให้เขาเดือดจ้ะตอนนี้ร้อนแล้วนะคะ ใกล้จะเดือดแล้ว เวลาทำนะคะ พยายามหาภาชนะลูกใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเขาเดือดแล้วค่ะ มันจะบูมเนาะ ถ้าเกิดว่ามันพอดีหม้อเกินไปค่ะ มันจะล้นได้ง่ายนะคะ ต้องคอยคนไปเรื่อยๆด้วยนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นฟองบูมขึ้นมาเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะ ใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมมันจะเป็นฟองบูมขึ้นมานะคะ ต้องคอยคนให้ฟองเขายุบไปด้วยค่ะ พอเดือดประมาณนี้นะคะ หมูจะเคี่ยวต่อสักครู่หนึ่งนะคะ สัก สามถึงห้านาทีก็ได้ค่ะ แต่หมูเอาสักสามนาทีเนาะ ไฟอ่อนๆนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ อย่าเพิ่งทิ้งหม้อ ไม่อย่างนั้นล้นแน่นอน โอเคค่ะ ครบ สาม นาทีแล้วปิดแก๊สเลยนะคะ ใส่ตัวกุ้งแห้งตัวใหญ่ลงไปเลยค่ะ ใครชอบทานกุ้งแห้งตัวใหญ่ๆก็ใส่เพิ่มได้เลยนะคะ อันนี้เพิ่มได้ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นยกลงมาพักให้เย็นสนิทเลยค่ะ ตอนนี้หายร้อนแล้วเห็นไหมคะ เขาก็จะข้นขึ้นนะคะ เนี่ยกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็ที่เราใส่กุ้งแห้งตัวโตลงไปก่อน ตอนที่เขายังร้อนอยู่เนี่ยค่ะ ก็เพื่อที่จะให้เขาแช่อยู่ในความร้อนเนาะ เวลาที่ทานเขาจะได้ไม่แข็งมากเกินไปนะคะ มันก็จะได้นิ่มพอดีกันค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่เคยลงไปเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีเคยนะคะ หรือหาไม่ได้สามารถเอากุ้งแห้งตัวโตค่ะไปปั่นนะคะ ให้ละเอียดแล้วก็มาใส่ก็ได้ค่ะ คือเราต้องการให้เขามีความข้นขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ตามด้วยหอมแดงซอยค่ะ แล้วก็พริกจินดาค่ะ ตัวพริกเนี่ยเอาตามชอบได้เลยนะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่เพิ่มได้เลยนะคะ แค่นี้ค่ะ แค่นี้ก็น่าทานแล้ว คนให้เข้ากันเลย ระหว่างที่ทำน้ำปลาหวานอยู่นี่นะคะ หมูก็เอามะม่วงเนี่ยค่ะ ไปแช่เย็นเอาไว้แล้วค่ะ นี่เห็นไหม น่าทานมากเลย มะม่วงเย็นพอดี เดี๋ยวเราจะมาชิมพร้อมกันเลยค่ะ มะม่วงต้องมาแล้วจ้า มาเลยค่ะ มาทานพร้อมกันเลยอ้ายกุ้งตัวโตๆเลยจ้า อืม อร่อย ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ หมูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ